สวัสดีค่ะพบกับขวัญน,นะคะในช่องขวัญเดอะเกฟค่ะก็วันนี้นะคะก็จะมาเล่าให้ฟังลวกันนะคะว่าจุดเริ่มต้นนะคะของการที่ย้ายมาแคนาดาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าการย้ายประเทศเนี่ยมาแคนาดาเนี่ยเราต้องศึกษากันเยอะมากเนาะไม่ใช่ว่าอยู่ดีเนี่ยเราย้ายมาเราก็ย้ายเลยนะแต่ว่าเราเนี่ยได้มีการศึกษา ข้อมูลเยอะมากๆเลยนะคะกว่าที่เราจะตัดสินใจเนี่ยที่จะย้ายมาแคนาดามันผ่านความคิดที่ว่าเราเราแบบเราไม่อยากย้ายเราย้ายเราแบบเออแบบผ่านความคิดเยอะมากๆเลยวันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังถึงการตัดสินใจของพวกเรานะคะในการว่าเออทำไมเราถึงตัดสินใจย้ายนะคะไปชมกันเลยคะ่ะอยากจะบอกแลกเก้าก่อนนะคะก็คือ ขวัญเนี่ยนะคะทำอาชีพเป็นครูนะคะก็ได้ตําแหน่งเป็นคุณครูชํานาญการแล้วนะคะคุณครูชํานาญการนะคะอยู่ที่โรงเรียนรัฐแห่งหนึ่งนะคะก็เรียกว่าแฮปปี้มากๆนะคะอาชีพการงานมั่นคงมากๆนะคะคุณพ่อะะก็ทำงานแบบในในส่วนที่เป็นรัฐธุรกิษกิจเนาะเบิกค่ารักษาพยาบาลก็ก็ได้ในแบบที่เต็มเลยนะคะก็เราสามคนเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตสองสามคนพ่อแม่ลูกแบบโอเคมากๆนะคะก็ เรียกว่าไม่ได้มีอะไรส่วนของคุณพ่อคุณแม่ของขวัญแล้วก็ของพี่อ๊อฟเนี่ยก็ของขวัญเนี่ยก็ไม่ได้ซัพพอร์ตอะไรท่านเลยเนาะคือท่านก็พยายามบอกว่าเราใช้ชีวิตของเราเองให้ได้แบบที่ดําเนินชีวิตของตัวเองโดยที่ไม่ได้ไปรบกวนท่านท่านก็โอเคแล้วนะคะก็ทําไมเราถึงอยากย้ายประเทศเนาะก็อันที่หนึ่งเลยในส่วนของพี่อ๊อฟนะคะถ้าเราย้ายประเทศไปเนี่ยการงานน่าจะ ดีกว่าเรียกว่าถ้าเรามีประสบการณ์งานต่างประเทศเนี่ยถ้าเรากลับมาในประเทศไทยเนาะถ้าสมมุติว่าเดซว,ว่าแบบอยากจะกลับมาน่าจะพอหลังกเกษียณเนี่ยก็น่าจะมีความสามารถความเชี่ยวชาญในการจะต่องานได้อีกหลังกเกษียณอันนี้2เนี่ยการศึกษาของเอวานะคะถ้าดูกันจริงๆแล้วเนี่ยหภาษาอังรกฤษเขาต้องได้แน่นอนเพราะถ้าเขาไปอยู่ในประเทศที่เป็นถ้าอย่างเช่นแคนาดาอะไรเงี้ยนะคะที่พูดภาษาอังกฤษนะคะอ่ คุณพ่อคุณแม่ได้เป็น P.R. หรือว่า Permanent Resident นะคะหรือว่าเป็นได้เป็นแบบ Citizen ที่เราหวังไว้เลยนะคะเป็นพลเมืองของเขาเลยเนี่ยคะในส่วนของปหนึ่งถึงมหกเนี่ยถ้าเราไปอยู่ที่นั่นได้ยา,ยาวๆขนาดนั้นเราก็จะได้เรียนฟรีสำหรับแคนาดาเนาะส่วนถ้าสมมติว,ว่าเป็น P.R. หรือ Permanent Resident แล้วพ่อแม่เป็น P.R. หรือ Permanent Resident แล้วเนี่ยเราก็อาจจะ ไดเ้เป็นค่าเทอมเนี่ยที่จ่ายในปริญญาตรีหรือว่าระดับสูงกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบ d OMESTIC นะคะด o m e s t i หมายความว่าค่าเทอมถูกลงกว่าที่เป็น international student เนหลายเท่าตัวเลยเพราะฉะนั้นแล้วน่าจะจ่ายไหวคือเราก็วางแผนสำหรับลูกเราประมาณนั้นก็ถ้าสมมติเขาอยากเรียนเมืองนอกเวที่จ่ายไหวคือเวที่พ่อแม่จะต้องเป็น PR หรือว่า เป็นซิติเซนนันเองนะคะเราก็จะพยายามทําเมื่อการศึกษาลูกป,ประมาณนั้นนะคะค่ะอันนี้สาในส่วนของแม่ขวัญเนี่ยเรียกว่าเป็นผลพลอยได้ดีกว่านะผลพลอยได้ก็คือถ้าสมมติแม่ขวัญไปเรียนนะคะตอนนี้คือถ้าเป็นในที่เมืองไทยนะคะการศึกษาของไทยนะคะที่แม่ขวัญไปเรียนเป็นปบัณฑิตนะคะก็แม่ขวัญจบอักษรน,นะคะแล้วก็ไปเรียนปบัณฑิตในส่วนของ เป็นมัธยมนะคะก็จะไม่ได้มีส่วนที่โฟกัสในเรื่องปรฐมวัยมากนักก็คือสอนอนุบาลนะคะแต่ว่าที่แม่หวัญกำลังจะไปเรียนนี่คือ early childhood education เป็น ECE เขาจะสอนตั้งแต่แบบ0ถึง12ขวบสอนเลยว่าแบบการเลี้ยงลูกการเลี้ยงเด็กเนี่ยเป็นยังไงนะคะสอนเรื่องสุขภาพอนามัยสอนเรื่องการเลี้ยงเด็กที่ที่แทาชูก,การพูดการ ดูกล้ามเนื้อมันใหญ่กล้ามเนื้อมันเล็กเป็นอย่างไงซึ่งรู้สึกว่ามันจําเป็นในการที่แบบยิ่งเด็กเล็กยิ่งพัฒนาเร็วนี่แหละคือช่วงชีวิตที่สําคัญจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนด้วยนะคะของของที่ไทยด้วยนะคะก็เลยรู้สึกว่านี่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะก็เพื่อ จะได้มาแบ่งไปในช่องด้วยค่ะค่ะอันที่4ค่ะคุณพ่อพี่ออฟเนี่ยเขาก็จะพูดตลอดเวลาว่าอยากให้พ่อ,อเนี่ยไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะก็อยากให้ไปเพราะว่าคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าแล้วก็การทำงานที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเออเรียกว่าเป็นการตอบแทนคุณพ่อได้ก็น่าจะต้องออทำชีวิตตัวเองให้ดีๆแล้วก็ มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็หลานของเขาก็จะดีด้วยเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ไปทำงานที่มั่นคงแล้วก็ก้าวหน้าที่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่อ,อยากตอบแทนคุณพ่อคุณแม่พี่ออบอ,อะไรประมาณนี้นะคะก็เนี้ยแหละก็คือสิ่งที่ คุณพ่อพี่ออบอยากให้พี่ออฟไปอันนี้พูดตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็พยายามจะสานต่อแนวความคิดของคุณพ่อพี่ออฟด้วยนะคะนะคะส่วนค,คุณพ่อคุณพ่อ,ค,พอคุณแม่ขวัญนนะคะก็ไม่ได้เกี่ยงเนาะคือถ้าสมมติว่าลูกโอเคก็โอเคแต่ถ้าลูกไม่โอเคก็สามารถกลับมาที่ไทยได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะในส่วนของแม่ขวัญประมาณนั้นค่ะอ่าก็นี่คงเป็น4ข้อหลัก,ลกๆเนาะที่ขวัญกับ ครอบครัวนะคะอยากที่จะย้ายประเทศไปนะคะอาจจะมีข้อย่อยๆอีกแล้วกันเนาะเป็นสีข้อหลักๆที่อยากที่จะไปหลายคนอาจจะมีเหตุผลในการย้ายประเทศที่แตกต่างกันนะคะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาว่าเพราะอะไรทําไมคุณถึงอยากย้ายประเทศนะคะไม่ใช่ประเทศไทยไม่ดีเนาะแต่ละประเทศเนี่ยมีข้อดีแล้วก็มีโอกาสที่แตกต่างกันในความคิดของพวกเรา ที่เป็นครอบครัวของเราเราก็เห็นโอกาสที่แคนาดาแล้วเราก็คิดว่าเออเราก็สามารถจะไปขยายผลต่อเราเราก็แบบมีโอกาสที่นั่นเราก็เลือกไปก่อนแล้ววันหนึ่งถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสที่ประเทศไทยเราก็คงจะกลับมาแล้วก็ได้มาได้มาช่วยประเทศไทยหรือว่าพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยนี่ก็ยังเป็นโกของคุณแม่แมขวัญอยู่แม่ขวัญคิดว่า ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนคะ่ะแม่ขวัญสามารถจะพัฒนาการศึกษาไทยได้แล้วก็การทำช่องขวัญเดอะกิฟก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเล่าประสบการณ์ที่แคนาดาด้วยนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถพัฒนาการศึกษาไทยได้นี่ก็ทำให้เกิดช่องขวัญเดอะกิฟด้วยนะคะก็กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่ขวัญด้วยนะคะแล้วเจอกันในช่องขวัญเดอะกิฟค่ะบ๊ายบาย